โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันอีกแล้วนะครับ อยู่กันในช่อง 1 GTC เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำ challenge นะครับที่ใน stream สดเนี่ยหลายๆคนขอผมมานะครับ ว่าให้ผมเล่นนะครับคุกกี้เดี๋ยวขอเอา skin นะครับพูดอัคคีมายืนได้เท่ก่อนนะครับ ที่หลายๆคนขอนะว่า Breakout สุ่มนะครับ Breakout สุ่มพี่หนึ่งนะฮะ บอกไปหนึ่ง Breakout สุ่มเล่นแต่คุกกี้ rare นะครับเล่นแต่คุกกี้ rare เท่านั้นนะครับเฉพาะคุกกี้ rare ซึ่งผมได้ไปลองนับมาแล้วคุกกี้ rare มันมีเกิน10ตัวนะครับถ้าคุกกี้ rare มันมีไม่เกิน10ตัวเนี่ยผมไม่สามารถเล่นให้ทุกไม้เป็นคุกกี้ rare ได้แต่คุกกี้ rare มันมีเกิน10ตัว เดี๋ยววันนี้ผมมีตั๋วอยู่หนึ่งตั๋วเดี๋ยวเรามาจัดกันนะครับสำหรับ Breakout สุ่มเฉพาะคุกกี้ rare ทุกไม้ใครที่รอผม <laughs> รอดูอยู่รอดู stream นี้ได้เลยว่าคะแนนมันจะออกมาห่วยแค่ไหนหรือว่ามันจะดีก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ผมจะเล่นก่อนที่ผมจะไปเล่นเนี่ยผมจะขอสัญญาทุกคนว่าผมจะเล่นแบบตั้งใจที่สุดจะไม่มีการแบบว่าเล่นลวกๆอ่ะก็คือเล่นให้มันไปนะครับจะเล่นแบบตั้งใจเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้คะแนนดีหรือไม่ดีนะครับก็น่าจะละไม่รู้ว่าหลายคนเคยลองไม่น่ามีคนเคยลองหรอกว่าคุกกี้ rare ล้วนเดี๋ยวผมจะลองให้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเป็น <laughs> เดี๋ยวจะจัดให้ว่ามันจะได้แต้มสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคเพื่อไม่การเสียเวลาคลิปนี้มันอาจจะยาวนานเดี๋ยวผมจะพยายามตัดช่วงที่แบบผมเงียบผมแบบเดี๋ยวผมจะตัดไปให้มันแบบกระชับนะให้มันกระชับโอเคเดี๋ยวไปลุยเลยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลากดไปเลย ตอนนี้ ID ผมเลเวล80เป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่นไปเล่นมาเวล80แล้วโอ้โห ไวมากนี่ครับผมมาเลยเดี๋ยวเรามาหาคุกกี้ rare ตัวแรกที่จะเล่นกันก่อนนะครับ อ่ะ โอเคตัวแรกออกเชอรี่นี่ครับเชอรี่ผมว่าได้อยู่ไม้แรกเชอรี่สำหรับอันนี้ได้ผู้เหรียญอ่ะผมเอาเป็นเชอรี่ไม้แรกไปเลยแล้วกันผมไม่รีหาละอ่ะโอเคนะครับ <laughs> เล่น rare จริงๆนะครับคุกกี้เป็น คุกกี้ rare นะครับ จะไปเมืองทะเลฉันก็ย่อมมีโอเคโอเค นะครับไม้4กับไม้7จะได้ buff เนาะ โอเคลุยนะครับ มาตัวนี้เราต้องตกเนาะต้องตกหลุมนะครับสำหรับเชอรี่นะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเขานะครับมันจะทำแบบเราพุ่งนะพอเวลาเราขึ้นจากหลุมมาจะได้พุ่งนะครับและจะใช้ skill ใหม่ได้ก็ต่อเมื่อ สัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นตัวสีชมพูนะทุกคนเห็นไหมว่าสัตว์เลี้ยงตอนนี้มันเป็นออกมืดๆถ้าเราตกหลุมก็จะตกไปเลยไม่สามารถบินขึ้นมาได้เหมือนเมื่อกี้นะเนี่ยอันนี้บินขึ้นมาได้แล้วนะครับหาหลุมตกได้เลยนะครับนี่เลยเอาตกไม่ได้อีกนะ เนี่ยตกมาได้เลยจะบินมาอย่างนี้นะครับผมนี่เลยเป็นไง สำหรับตัวละครเชอรี่ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผม นี่เลยโอ้ยแต่คะแนนก็ไม่น่าเกลียดนะถามในมุมผมนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่อาจจะได้อันดับโหลก็ได้เนาะ รอสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้เป็นสีดำยังใช้ skill ไม่ได้ใช้ skill ได้แล้วตกนะครับนี่เลย ชิบ ผมขออย่างเดียวอ่ะไม่เอาตัวไอ้กีตาร์เล่นไม่เป็นนะครับไอ้ตัวสไลด์กีตาร์ ล็อกสตาร์นะครับเล่นไม่เป็นนะครับโอเค เชอรี่ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ มาหรือยังมาหรือยัง skill สัตว์เลี้ยงมาแล้วอุ้ยแต่ลงไม่ทันนะฮะเดี๋ยวไปลงหลุมหน้าไม่เป็นไรนะครับหลุมนี้ลงไปเลย โอเค คะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยไม้แรก โอ้ยลงได้อีกแล้วสวย โอเคนะครับไม้แรกเราจบกันไปที่197ล้านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูว่าอัดคลิปอยู่หรือเปล่าเผื่อลืมกดอัดและชิปเลยนะโอเคตอนนี้เราอัดคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับผมจะเอาแค่นี้ละกันนะเดี๋ยวจะวิ่งเป็นไม้ที่2คุกกี้แรเหมือนเดิมนะครับ มา โอเค คุกกี้แรคุกกี้แร นี้ปีกล้วนเราไม่เอานะครับ ชึบ คุกกี้แรออกแล้วตัวอะไรเอ่ยโซดาเหรอ โซดาโซดาผมว่าสมบัติยังไม่ดีแต่กลัวเหมือนกันว่าถ้ารีหาไปเนี่ยแล้วมันจะไม่เจอคุกกี้แรอีกนะครับกลัวว่ารีหาต่อไปแล้วมันจะไม่ออกคุกกี้แรให้เราอีกเพราะฉะนั้นผมเล่นเลยแล้วกันนะครับกลัวว่าเดี๋ยวรีไปรีมาเดี๋ยวจะไม่เจอนะครับ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมอาจจะมีแบบการฟังเพลงไปด้วยนะครับอาจจะมีฟังเพลงเดี๋ยวช่วงไหนที่ผมฟังเพลงเดี๋ยวผมก็จะตัดไปนะครับเพราะว่าโอ้เราเล่น10ไม้เดี๋ยวมันจะเบื่อเอาพูดทั้ง10ไม้ ไม่ได้ stream สดไม่มีคนดูคุย ด้วยนะครับมันก็น่าเบื่อเนาะอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่า โอเคโซดานะครับปึ๊บสวยงาม โซดาไม้ที่2เป็นอะไรที่ห่วย <laughs> เป็นอะไรที่ห่วยมากนะฮะโอเค ไม่อยากนึกอันดับน่าจะไม่น่าขึ้นอันดับ15นะในมุมผมอ่ะไม่เกิน15นะครับโอ้น่าจะได้แค่นั้นเต็มที่นะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันนะฮะ โอเค ชื่อ ต้องมีด่านที่ขวดเลือดเยอะๆเนาะโซดาจะได้เปรียบนะครับเพราะเวลาตัวละครโซดาพอเวลาได้ขวดเลือดเนี่ยจะโต้คลื่นจะเป็น skill โต้คลื่นของเขานะครับยิ่งได้ขวดเลือดใหญ่ยิ่งโต้คลื่นนานได้ขวดเลือดเล็กก็โต้คลื่นแป๊บหนึ่งนี่ครับก็นี่เลยนะครับ skill โต้คลื่นแบบนี้เลยถ้าได้ขวดเลือดนะ ก็ที่ผมแบบไม่รีหาตัวอื่นเพราะว่าผมกลัวไงว่าถ้าเรารีไปแล้วเราจะไม่เจอคุกกี้ rare อีกแล้วมันจะลำบากนะครับก็คลิปนี้จะไม่ใช่คุกกี้ rare ล้วนนะครับผมจะพยายามทำให้ได้แล้วกันนะรีหาคุกกี้ rare ทุกไม้นะครับ ต้องทำไม่ได้แหละนะครับ ถ้าทำไม่ได้จริงก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าบางทีแล้วมันก็อาจจะแบบโชคดีไงรีไม่เจอ rare สักไม้หนึ่งก็อาจจะมีแต่ต้องรู้ว่ามีโอกาสหรือเปล่า <laughs> โอเคต่อเลยนะครับมาโอเคนะครับพอดีเมื่อกี้มีคนทักมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับผมลุย นะครับนี่เพิ่งไม้ที่2นะไม้ที่2เราเลือกเป็นโซดามาเล่นนี่ครับก็ <laughs> ถ้าถามในมุมผมนะอย่าหาทำนะคุกกี้ rare ทั้ง10ไม้อ่ะให้ผมชิบหายคนเดียว <laughs> ใช้คำว่าชิบหายเลยให้ผมชิบหายคนเดียวดีกว่านะครับผมเนาะ <laughs> โอเค อ่ะค่าคะแนน ต่ำเตี้ยเลดินมากนะสำหรับไม้ที่2เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไม้ที่3เลยว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ โอ้โห epic มาล้วนเลยอ่ะขอ rare ได้ไหม ขอ rare ได้หรือเปล่าผมกลัวมันจะไม่ออก rare ดิเดี๋ยวคลิปนี้มันจะไม่ใช่ rare ล้วนนะแล้วมันรีได้เนี่ยเห็นปะมันไม่ออก rare ให้อ่ะทุกคน ใช่ปะ เอ้ยออก rare โอ้นึกว่าจะไม่ออก rare แล้วโอ้โหเนี่ยหมดแล้วเห็นปะถ้ามันไม่ออก rare คือภารกิจนี้เราทำไม่สำเร็จนะโอ้โหยากนะ คลิปนี้ถือว่ายากเลยอ่ะหาตัวละคร rare นี่คือยากนะฮะโอเคลุยนะฮะนี่คือได้คุกกี้ rare นะแต่สมบัติห่วยนะครับ โอเค ไม้ที่3นะครับเราใช้เป็นนักบินนะครับอ๋อ มานะครับ โอเคนะครับนักบินก็ไม่มีอะไรมากนะต้องเก็บไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆน้ำตาลอ่ะนะครับ เป็นลูกอมอะไรหรือเปล่า <laughs> เขาเรียกว่าลูกอมหรือเปล่ามันเหมือนลูกอมจังเลยนะครับหรืออาจจะไม่ใช่นะครับ เก็บให้ครบตามจำนวนแล้วก็จะได้ skill นะครับ นี่เลยจะได้ skill บินแบบนี้เลยนะครับผม อุ้ยได้ลูกไฟด้วยอันนี้ดี แต่เราเก็บไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ได้ตัวใหญ่ข้างบนโอเค โอ้ยได้ขวดเลือดด้วย ก็ดีนะครับได้ขวดเลือด <laughs> คะแนนได้100 ล้านนะครับโอ้ได้อยู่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 ที่แปลว่าไม่ได้ โอเคนะครับไม้นักบินจบกันไปที่200 ล้าน222 ล้านโอ้โห ต่อกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยืดยาวนะครับไม้ที่4จะได้เป็นตัวอะไรนะครับ ขอแค่แลออกโอเค นินจาเหรอ นินจาถามว่ามันได้ไหมมันได้นะแต่ผมกลัวว่า มันก็ไม่อยากเล่นอ่ะนินจานะครับมันเป็นสายกระโดดซึ่งผมไม่ชอบแต่ก็กลัวว่ารีหาแล้วจะไม่เจอ rare อีกนะครับโอเคงั้นผมเอาเลยผมกลัวว่าจะรีหาแล้วไม่เจอคุกกี้ rare คลิปนี้เราจะ rare ทั้งคลิปให้ได้นะครับ10ไม้ต้องได้ rare ทุกตัวนะครับ เรื่อง buff นี่ ผมไม่แน่ใจว่าต้องเลือก buff อะไรยังไงองุ่นแล้วผงแห่งชีวิตช่วยป้องกันพลังลดน้ำตาลทรายแดง เพิ่มคะแนนเยลลี่งั้นผมขอเอาเป็นอันที่2แล้วกันเพราะว่าน้ำยาอันที่3เนี่ยมันเป็นคล้ายๆ buff epic เนาะซึ่งเราไม่ต้องการเราเล่นเฉพาะ rare เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเป็นอันที่2นะครับเพิ่มคะแนนเยลลี่ไปแล้วกันนะครับโอเคลุยต่อนะครับมา เราเล่นแต่คุกกี้ rare นะครับ buff เราก็เอาเลือกอันนี้ที่2แหละดีละนะครับ ชึบ โอเค โอ้และนินจาด้วย <laughs> แต่ก็เล่นไปเถอะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ออกแรงไงเดี๋ยวคลิปนี้มันไม่แรงทั้งคลิปนะครับ <laughs> ไม้สี่นินจานี่ฮะ แต่นินจานี่มันแต้มดีนะถ้าสิ่งกีดขวางเยอะนะครับช่วงดาวกระจายอะไรอย่างงี้นะครับ แต่สมบัตินี่คือห่วยนะครับ <laughs> สมบัตินี่โคตรห่วยเลยแทนที่ได้ epic จะให้สมบัติดีๆมาหน่อยห่วยมากนะฮะ ห่วยๆนะครับโอเค โอเคนี่ครับไม้นินจาไม้ที่4จบไปที่199ล้านโอ้โหคะแนน ต่อกันเลยไม้ที่5นะครับเพื่อไม่คลิปมันยืดยาวนะครับ คะแนนคือโคตรจะ โอเคเราต้องมาหาคุกกี้ rare ให้เจอนะครับ rare มาสวย rare มา3ตัวผมจะได้เลือกได้หน่อยนะครับงั้นผมขอเอาเป็น คือใจจริงแล้วอยากได้แวมไพร์อยู่นะครับอยากได้แวมไพร์อยากได้แวมไพร์อยากได้แวมไพร์แวมไพร์แต้มน่าจะดี งั้นผมขอเอาเป็น งั้นผมเอาเป็นอะไรดีอะ เอาเป็นแวมไพร์ไปเลยแล้วกันแต้มน่าจะดีที่สุดแล้วแวมไพร์อ่ะโอเค หมายที่5เล่นเป็นแวมไพร์นะครับลุยเลย โอ้โหแล้วแวมไพร์ไม้ที่5นี่เราเล่นกันมา5ไม้เอ้ยเล่นกันมา4ไม้ละแต้มยังไม่ถึงพันล้านเลย <laughs> จะเอาอะไรไปติดอันดับก่อนนะฮะได้แต่โหลอย่างเดียวแหละ <laughs> แล้วอันดับโหลมันได้อะไรของอะไรยังไงบ้างผมยังไม่ได้ดูเลยนะโอ้โหได้อันดับโหลอ่ะอย่าหาทำกันนะ <laughs> อย่าหาทำกันนะทุกคนนะ <laughs> อย่าหาทำกันเชียร์นะครับ แต่แวมไพร์แต้มดียอมรับว่าผมก็ไม่ได้ดูถูกคุกกี้แรนะ ถ้าถามในมุมผมอะผมไม่ได้ดูถูกคุกกี้แรเพราะว่าคุกกี้แรหลายๆตัวเนี่ยก็ทำแต้มดีนะครับก็ทำแต้มดีเหมือนกันแต่ถ้าถามในมุมผมแล้วก็มันแล้วแต่ตัวนะครับไม่ใช่ทุกตัวนะครับจะให้เอาทุกตัวมาทำแต้มดีมันก็ไม่ใช่นะฮะมันแล้วแต่ตัวนะครับแล้วแต่สมบัติแล้วแต่โอกาสด้วยที่ต้องได้ใช้นะครับแต่แวมไพร์ยอมรับว่ามันดีจริงนะครับและยิ่งมี buff ไอ้ที่ buff พุ่งอ่ะเก็บผลเลือดแล้วพุ่งอ่ะนั่นคือเกียร์นะแวมไพร์เกียร์เลยจ้าเคยเล่นมาแล้วนะครับมันมากเลย <laughs> โอเคต่อนะครับ โอเคมา คือตอนเนี้ยนะครับไม่สนใจเลยละไม่สนใจขอไม่ที่โหลติดอันดับที่29ก็ยังดีนะครับขอไม่ที่โหลก็พอละ โอ้ยเนี่ยแวมไพร์แต้มดีอ่ะนี่200ล้านแล้วนะ แบบ epic ตัวอื่นบางทีแบบ200ต้นๆก็ตุยไปแล้วนะครับนี่ยังไม่ตุยเลยนะฮะสำหรับแวมไพร์ แต้มดีแต้มดีจริงยอมรับเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับไม้แวมไพร์นี่เราจบกันไป342ล้านนะโอ้โหแต้มดีมากเลยนะครับสำหรับคุกกี้แลแวมไพร์แต้มดีจริงนี่ครับต่อกันเลยที่ไม้ที่6นะครับแวมไพร์ทำแต้มไว้ดีมากเลยไม้ที่6อะไรเอ่ย อันนี้เป็นถ้าต้องการจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อ๋อทุกคู่ผสมทุกคู่ผสมจะมีคุกกี้ legendary เหรอ คืออะไร buff อ๋อเป็น buff legendary นะครับทุกคู่ผสมนะฮะเหมือนเอามาช่วยเราเพราะเราแต้มมันช่างต่ำเตี้ยเลี่ยดินซะเหลือเกินนะครับอ่ะผมได้คุกกี้แรมาเป็นนางฟ้าผมจะขอเลือกเลยละกันเพราะว่าผมไม่อยากหานะครับเดี๋ยวมันจะหาไม่เจอเดี๋ยวจะไม่ได้คุกกี้แรทั้งคลิปมาเป็นนางฟ้าทะเลนะครับไม้ที่6นะครับลุยเลยนะครับมา เจิดจ้าซะเหลือเกิน <laughs> ช่างเจิดจ้าซะเหลือเกินสวยนะครับ คุกกี้นางฟ้านะครับแต่ก่อนชอบเล่นนะถ้าภาคลายเนี่ยนางฟ้านี่ดีนะฮะเป็นตัวละครแม่เหล็กที่แบบโอ้ดูดเนาะก็ใครที่เล่นภาคลายก็ต้องมีอ่ะนะครับสมบัติขนนกอ่ะแล้วต้องตีให้เป็นสมบัตินกลุงอ่ะจะเป็นขนนกสีลุงก็คือบวก9นะครับให้เป็นสีลุงด้วยนะครับนั่นแหละขนนกนะครับโอ้โหแบบแม่เหล็กดูดชึบชึบชึบนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าใครเคยเล่นทันภาคลายหรือเปล่านะครับแต่สมบัติขนนกลุงเนี่ยจำเป็นต้องมีนะครับบอกเลย <laughs> โอเคนะครับชิบสวยงาม โอ้ยแต้มไวนะแต้มไวเพราะเราได้ buff นะครับได้ buff มาด้วยนะฮะก็100 ล้านนะครับแล้วแป๊บเดียวเอง กี้นางฟ้านี่ผมยังไม่พ้นอันดับที่30เลยนะเนี่ย <laughs> นี่เรายังไม่พ้นอันดับโหลเลยนะเนี่ย โอเคได้ชุบชีวิตจากสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของคุกกี้นางฟ้าเนี่ยจะเป็นชุบชีวิตนะครับฟื้นพลังชีวิตน่าจะ80หน่วยหรือเปล่าหรือ90หน่วยอันนี้จำรายละเอียดไม่ได้นะครับแต่ก็สัตว์เลี้ยงไปชุบชีวิตนะครับก็ดีนะอ๋อก็ดีทำให้เราได้เล่นอีกนะครับโอเค แต่ก็ยังไม่พ้นอันดับที่30อยู่ดีนะนี่เราอยู่อันดับโหลอยู่เลยนะเนี่ย โอ้โหชนไปทีนึงด้วยนะครับ โอเคนะครับไม้ที่6นะครับเราได้กันไป250ล้านเท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้นนะครับนี่ไม้ที่6แล้วต่อไปไม้ที่7นะครับกดไปเลยนะครับหาคุกกี้แลเหมือนเดิมนะครับ มาอันนี้จะเป็น buff นะครับ buff อันนี้นะครับผมขอเลือก เป็น อ่ะ โอ้โห คืออะไรอ่ะ โอ้โหไม่ได้ทุกคนเราทำไม่ได้อ่ะเพราะว่าทางเกมเขากำหนดให้เราเลือกนะครับคุกกี้ legendary อะไรสักตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยรียังไงก็เจอแต่คุกกี้ legendary นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกคุกกี้ legendary ไปเล่นนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นข้อบังคับเพราะฉะนั้น คลิปนี้อาจจะไม่ได้ rare ทางคลิปนะครับแต่ผมจะขอเลือกเป็นลิ้นจี่ก็แล้วกันนะครับอ่ะเพราะว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าทางเกมเขาแบบ แต้มมันน้อยเกินอ่ะเนาะเขาก็เลยนี่นะครับให้เลือกเป็นไอ้นี่ทั้งหมดเลย ถ้าอย่างนั้นนะครับผมจะเอาเป็น อะไรดีอ่ะ งั้นผมเอาเป็นอันที่2แล้วกันนะครับชุบชีวิต10หน่วยมานะครับอ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเลือกคุกกี้แรทั้ง10ไม้ได้นะครับเหมือนทางเกมจะบังคับไว้นะครับกำหนดไว้แหละนะครับว่าเลือกไม่ได้นะครับแต่ก็ถามว่ามันก็ถือว่ามาลองให้ดูแล้วกันเนาะเผื่อใครอยากจะทำตามก็อย่าทำเลยนะครับเล่นปกติอะดีแล้ว <laughs> อย่ามาทำตามผมเลยนะครับเนาะ โอเคนะครับสำหรับไม้ที่7นะครับซึ่งผมจะทำ challenge เลือกคุกกี้ลินคุกกี้ rare 10ไม้แต่มันไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเขาเหมือนมี buff ให้มันได้ legendary ทุกไม้นะครับก็ เลยเลือกเป็นลิ้นจี่มานะครับก็แต้มนี่ดีขึ้นมาเยอะนะครับได้มา470กว่าล้านนะครับเดี๋ยวเราไปวิ่งต่อไม้ที่8นะครับผมจะยังหาคุกกี้ rare เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราจะได้คุกกี้ rare เยอะที่สุดกี่ไม้กันนะครับมาลุยต่อคุกกี้ rare นะครับจะหาเจอหรือเปล่าต้องเจอสิ โอ้โห ไม่เจอนะครับ rare มา rare มา ขอ rare rare ออกมาแล้วนะครับไม้ที่8เป็นคุกกี้เจ้าหญิงนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกไปเลยนะครับมา เจ้าหญิงนะครับเป็นไม้ที่8นะครับเนาะเหลืออีก2ไม้เราจะได้ rare หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาดูกัน สมบัตินั้นตอบแทนเป็น buff rare แบบสุ่มงั้นผมเอาแล้วกันสมบัตินี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะโอเค ไปต่อกันเลยนะครับสำหรับคุกกี้เจ้าหญิงนี่ครับ โอเคนะครับสำหรับไม้ที่8นะครับก็เป็นคุกกี้เจ้าหญิงนะครับจบกันไปที่276 ล้านนะครับก็เป็นคุกกี้ rare นะครับไม้ที่8แต่ไม้ที่7เราไม่ได้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ ได้ buff อะไรอีกหรือเปล่า มีคุกกี้ตัวหนึ่งกำลังพูด แค่นี้ก็หนีไม่พ้นช่างน่าสงสารจริงๆขอมอบพลังให้ท่านกันละกันถ้ารับก็จะถูกสาปให้พลังชีวิตลดเร็วใช้เอฟเฟกต์ epic ใช้เอฟเฟกต์ buff epic ครั้งนี้เท่านั้น ถ้ารับก็จะถูกสาปให้พลังชีวิตลดเร็ว 2% ใช้เอฟเฟกต์ buff epic ครั้งนี้เท่านั้น งั้นผมไม่เอาแล้วกันนะฮะ ผมลืมดูเลยว่าไอ้ buff rare เมื่อกี้นะครับ ไอ้คุกกี้ legendary เมื่อกี้มันมีโอกาสให้เราแบบว่าไม่เอาหรือเปล่าถ้ามีโอกาสที่ผมต้องขอโทษด้วยนะถ้าผมไปเลือกผิดเดี๋ยวผมไปย้อนคลิปดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคไม้นี้ผมจะเอาเป็นนักแปรธาตุนะครับเป็นคุกกี้ rare อีกตัวหนึ่งนะครับเอาเป็นไม้ที่9นี่ครับผม ไม้ที่9สำหรับคุกกี้นักแปรธาตุนี่ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับมาเรามาลุยกันเลยดีกว่า นักแปรธาตุ โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไม้ที่9คุกกี้แรนักแปรธาตุนะครับผมได้มา253ล้านเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปต่อไม้สุดท้ายนะครับจะเจอคุกกี้แรหรือเปล่า โอเคนะครับยังไม่ออกต่อเลย rare คุกกี้ rare ออกไปตัวอะไรเอ่ยเป็นคุกกี้เชียร์ลีดเดอร์ผมขอเลือกไปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับไม้ที่10คุกกี้ rare ของเรานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนี่เป็น buff อะไรหรอ ถ้ายอมรับจะเปลี่ยนสมบัติ3ชนิดให้เป็นสมบัติใหม่ทั้งหมดแบบสุ่ม สมบัติมันดีอยู่แล้วอ่ะเชื่อปะเราไม่ต้องเอาหรอกนะครับ สมบัติมันดีอยู่แล้วนะครับ2ชิ้นอ่ะต่อเลยนะครับลุย โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไม้เชียร์ลีดเดอร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอย้อนไปดูคลิปก่อนนะ ก่อนที่ผมจะกดวิ่งเสร็จนะครับ ก็เชียร์ลีดเดอร์เนี่ยเชียร์ลีดเดอร์เราจบกันไปที่ 453 ล้านนะครับ ก็จบไปเยอะมากแต่ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าด้วย buff ที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยมันเลยทำให้คะแนนมัน boost ขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปย้อนดูคลิปก่อนว่าไอตอนที่มันเลือก Legendary ให้เรามันมีโอกาสให้เรากดไม่เอาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ <laughs> โอเคนะครับก็ผมได้ไปย้อนดูมาแล้วนะครับ ก็คือไม้ที่ 7 เนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้จริงๆว่าเราไม่เอา เราต้องเอาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาบังคับให้เราเล่น Legendary นะครับ ก็เลือกมานะครับ เดี๋ยวเรากดวิ่งเสร็จกันไปเลยแล้วกันนะครับ วิ่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันนะครับ ก็ได้อันดับที่ 29 นะโอ้ได้อันดับที่ 29 นะครับ แต่ก็ไม่โหลนะ ถือว่าไม่ที่โหลนะครับ ก็นี่เลยถ้าใครไม่เชื่อนะครับ ว่า rare เยอะจริงหรือเปล่า นี่นะฮะ1 2 3เชอรี่ โซดา นักบิน <laughs> นินจา แวมไพร์ นางฟ้า มาติดลิ้นจี่ต้องเล่นระดับ rare เท่านั้นนะไอ้ระดับ Legendary เท่านั้น แล้วก็เจ้าหญิงแปรธาตุ เชียร์ลีดเดอร์ rare ล้วนนะครับ Legendary ตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่า rare ทั้งทีมไปเถอะเนาะถือว่า rare ทั้งทีมไปเถอะนะครับ <laughs> ทั้งเธอ rare ทั้งทีมไปเถอะนะฮะโอเคนะครับ ก็ได้เพชรมา 1,100 นะครับ ก็อ๋อก็ได้อยู่แหละได้เพชรก็ได้อยู่แหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นตั๋วฟรีนะครับ ตั๋วจากที่ผมไปเล่นBreakout เป็นตั๋วจากที่ผมเล่น Breakout เก็บมาก็คือเล่น Breakout เนี่ย แล้วก็เอา ตรงนี้ไปแลกเนี่ยนะครับเนี่ยแลกตรงนี้มา 2,000 นะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับก็จบคลิปนี้ไปนะครับไม่ต้องพิมพ์นะว่า common ล้วนนะครับเพราะว่า common มีไม่ถึง10ตัวนะครับไม่สามารถหาได้ด้วยผมบอกเลยนะเพราะว่า common ที่ตั้งแต่เรารีมาเนี่ยหายากนะไม่เจอบางไม้ก็ไม่มีเลยนะครับ common มีด้วยกัน4ตัวเองนะครับแต่ rare มีเยอะนะครับก็เหมือนการ Legendary ก็เหมือนการ Legendary ก็มีไม่ถึง10นะครับแล้วก็หายากด้วยนะครับ Epic ก็ได้อยู่แต่ Epic ไม่น่าทำเท่าไหร่นะครับก็ rare เนี่ยน่าจะโอเคที่สุดละหลายคนก็น่าจะชอบกันนะครับแต่ก็อย่าไปถ้าผมพูดคำเดียวนะอย่าหาทำตามนะครับเล่นปกติดีกว่าเอา epic ดีกว่าตัวที่คิดว่าแต้มดีๆไปเล่น <laughs> ดีที่สุดนะครับดีที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอันนี้อาจจะเป็นคลิปแบบมาลองให้ขำๆไม่เฉยไม่มีสาระอะไรมากแต่ถ้าเล่นจริงก็อย่ามาเล่นตามผมนะครับเล่นที่เลือกตัวละครที่มันดีที่จริงอะดีแล้วอย่ามาเล่นแบบนี้นะครับเพราะว่าอันดับได้น้อยด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ